ของสต็อกที่ยังไม่ได้แกะใช้นะคะ อันนี้คือดีมาก อันนี้สต็อกคือชอบมาก อันนี้สำหรับ sensitive skin นี่คือใช้ดีมาก แก๊งนี้ เป็นตัว detox ใช้กลางคืนก่อนบำรุงผิวทุกขั้นตอน นอกนั้นก็จะเป็นครีมที่แบบเราก็โอเค แต่ไม่ได้แบบปลื้มมากอย่างวัน Bioderma จะตกอันดับแล้ววันวันนี้ตอนท้ายคลิปมีตัวใหม่ที่ลองแล้วชอบมากให้ทุกคนดู สวัสดีค่ะ พอดีถือโอกาสปีใหม่จัดกลุ่มสกินแคร์ที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะ เอามารวบรวมให้อยู่ในรถเข็นนี้อันเดียว อันนี้ซื้อที่อีเกียนะคะ มันมี สาม ชั้นมี หนึ่ง สอง และ สาม พี่นันก็แบ่งแต่ละชั้นใส่อะไรแยกกัน ชั้นสุดท้ายเนี่ย ชั้นล่างสุดอันนี้ ล่างนี้นะคะ จะเป็นชั้นที่แบบใส่สต็อกของที่ยังไม่ได้เปิดใช้ เป็นของที่แบบ repeat แล้วก็ใช้บ่อย ชั้นนี้ก็จะเป็นที่เปิดแล้ว ชั้นบนสุดก็เป็นเปิดแล้ว ก็นอกจากในรถเข็นนี้นะคะ ที่เป็นแบบสกินแคร์สต็อกตัวที่ใช้เป็นประจำทุกวันช่วงนี้จะอยู่ในห้องน้ำก็เดี๋ยวพี่แนนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามีตัวไหนบ้าง เป็นการอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้อยู่ตอนนี้ด้วย พี่แนนไปเลเซอร์กระมา ก็คือตกแบบตกสะเก็ดเลย แล้วก็ผิวจะอ่อนแอมาก แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าให้ทากันแดดเยอะมากๆทุกสองไม่เกินสามชั่วโมงทาย้ำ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 อะไรเงี้ย ก็เลยเปลี่ยนสกินแคร์ก็เดี๋ยวจะมาบอกทุกคน เพราะว่ามันก็จะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวอ่อนแอ ผิวอักเสบ ผิวต้องการแบบการพักฟื้นฟูปลอบประโลม แล้วก็รวมทั้งกันแดดบอกเลยว่าเด็ดมากๆ ที่ชั้นล่างที่เป็นของสต็อกที่ยังไม่ได้แกะใช้นะคะ อันนี้คือดีมาก Aveda CeraVe อันนี้ ใช้ตั้งแต่หน้าจรดปลายเท้า ดีมากชอบมากค่ะ body cream อันนึงที่ชอบแล้วก็สต็อกก็คืออันนี้เวลาที่มีอาการคันมีตุ่มอะไรขึ้น เพราะเป็นคนที่ผิวระคายเคืองง่ายไวกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงนะคะอย่างก็ชอบอันนี้ของ Eucerin ตอนนี้เป็นลังเมคอัพละ อันนี้สต็อกคือชอบมาก Eucerin อันนี้ก็ดีมาก อันนี้คือได้มาได้แถมมา ก็ในบรรดา cleansing water micellar water เนี่ย อันนี้อาจจะน้อง Bioderma จะตกอันดับแล้ววันวันนี้ตอนท้ายคลิปมีตัวใหม่ที่ลองแล้วชอบมากให้ทุกคนดู นี่ล้างตาเช็ดตาตัวที่ชอบมากของ Chanel อ๋อมีอันนึง Clarins ด้วย Clarins มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ที่เหลืออันนี้ก็จะเป็นแบบ hand cream ละ L'Occitane hand cream อันนี้คือแบบเวลาใครไปต่างประเทศก็มีซื้อมาให้แล้วล่าสุดมีคนที่ตามใน YouTube ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ส่งมาให้นะคะ น่ารักมากใจดีมากเลย นี่คือของญี่ปุ่นนะคะ เป็น makeup artist คนญี่ปุ่นทำเป็น lip tint ที่แบบทาแล้วปากจะมีสี แล้วก็มีแม็ก อันนี้เป็น Prep and Prime Mist นะคะ แล้วก็มีอันนี้ Clinique Smart Clinical Repair ยังไม่ได้ลองเป็นขวดสีม่วงค่ะ นี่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  Ipsa IPSA เป็นสกินแคร์แบรนด์ที่พี่แนนชอบนะคะอันนี้รุ่นเก่ามากเก็บไว้นานมากอันนี้คือ คือแบบสี่ปีได้แล้วค่ะวี clay mask ที่แบบดีมากชอบมากที่สองนี้ก็แน่นมากฝั่งนี้คือ หนึ่ง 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 Skin นะคะเป็น cleanser แล้วก็ เอส เค ทู Clear Lotion แล้วก็ Essence นะคะเซรั่มแล้วก็มีครีมอันนี้ก็ที่ของ เอส เค ทู ที่แบบยังเหลืออยู่นะคะยังใช้ไม่หมดแล้วก็มี Clé de Peau Clé de Peau Lotion Emulsion ด้วยนี่อันนี้เป็นเซตด้วยกันก็ Dior Dior ตอนนี้ก็จะมีโลชั่นอันนี้นะคะเป็นตัวน้ำตบกุหลาบ Dior ก็มีอันนี้อีกอันเซรั่มสองตัวนี้ IPSA อันนี้พี่แนนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มี mist ของ La Roche-Posay ค่ะ All Day Oil อันนี้ชอบมากเป็นเป็น Day Moisturizer ที่แบบบางเบา Clarins Double Serum นะคะตัว Cleansing Oil เนี่ยค่ะของ Hang Skin อันนี้สำหรับ Sensitive Skin อันนี้ของ Real Barrier อันนี้คือเนื้อแบบหนักหนักหนักหน่อย แล้วก็มี หนึ่ง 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 Skin อันนี้นะคะเป็น Clarify Clarifying Lotion ตอนนี้เนี่ย Hydra Beauty Chanel พี่แนนก็จะมีอยู่สองตัวนี้ที่มีอยู่ในสต็อกแล้วก็จะพยายามใช้ให้หมด แล้วคราวนี้ก็มาเป็นแก๊งเวชสำอาง Physiogel พี่แนนมีค่อนข้างเยอะ Physiogel คือดีนะคะ อันนี้ก็เป็นอันที่ชอบมากค่ะ Physiogel Cleansing Gel อันนี้คือใช้ดีมาก ก็ดีมากเป็นโลชั่นนะคะ จะเนื้อเบาหน่อย นี่อันสุดท้ายสำหรับ ที่เป็นแนวเวชสำอาง Rovectin อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของเกาหลี เป็นตัว cleanse เอ่อล้างหน้านะคะ เป็นเจลล้างหน้า เป็น liquid แล้วก็อันนี้เป็น body cream face and body cream La Mer ก็มีนี่ค่ะ treatment in lotion แล้วก็มี concentrate สำหรับ Sisley เนี่ย พี่แนนก็มีหลายตัวนะ Sisley เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างชอบเว้ย เป็นตัว detox ใช้กลางคืนก่อนบำรุงผิวทุกขั้นตอน ทูเป็น mist นะคะ and Lip Makeup Remover Point Remover นะ นี่น่าจะขวดที่สามแล้วมั้งคะ แก๊ง Clarifying Lotion นะปัจจุบันนอกจาก Clé de Peau เมื่อกี้ที่พูดถึงพี่นันจะมี Clinique พี่นันมีสองไซส์เห็นไหมคะ อันนี้เป็น Alubion ซึ่งใกล้หมดมากเต็มทีเป็นแบรนด์ที่ชอบ คือ Avène หาซื้อในไทยยากมาก อันนี้พี่แนนซื้อแบบตอนเกาหลี แล้วก็ยังตุนเอาไว้อยู่ เซรั่มเมื่อกี้ที่เราพูดถึงไปแล้วก็จะเป็นพวกแบบ Dior อันนี้เราพูดถึงไปแล้ว Dior นี้นะคะ เอส เค ทู ก็เซรั่มเนี่ยมีสองตัว แล้วก็มีครีมสีแดงอันนี้ที่ยังแบบเหลืออยู่ในสต็อก แล้วก็พยายามใช้ให้หมด หนึ่ง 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 Skin อันนี้ก็ใช้ดีมาก อันนี้เซอร์ต้าของ Clarins ค่ะ อันนี้ก็ใกล้หมดแล้ว พี่แนนอะชอบเพราะชอบกลิ่นเลยแหละ ตัวที่ชอบมากและเห็นผลก็คือตัว oil อันนี้ แก๊งนี้ แล้วก็มี oil ทรี ทรี มีสองตัวนี้สำหรับทา T-zone นวด T-zone อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมพี่แนนส่วนตัวก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไร แต่ oil อีกตัวหนึ่งที่ว่าใช้แล้วดีมากๆ คืออันนี้ของ Drunk Elephant ค่ะ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นครีมค่ะ แต่ว่ามีที่ไม่ใช่ครีมก็จะเป็นอันนี้แป้งของ La Prairie อันนี้ก็เป็นแป้งฝุ่นที่ชอบมากนี่ Drunk Elephant อันนี้เป็น Makeup Remover ค่ะ เป็น balm ของ Three ก็จะมีตัวนี้ที่เป็น Favorite of the Year คือ La Mer นี่ก็มี La Prairie อันนี้ที่เป็น Favorite of the Year นะคะ ที่เป็น Favorite of the Year เหมือนกัน ชอบแล้วก็ราคาไม่สูงก็คือ L'Occitane L'Occitane มีอยู่สองตัวค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นครีมที่แบบเราก็โอเค แต่ไม่ได้แบบปลื้มมากอย่าง One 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 Skin รู้สึกว่ามันมันไปค่ะ มันหนักไปมากๆ คนที่หน้าแห้งสุดเลยอาจจะชอบ แต่พี่แนนเฉยๆนะ Biotherm อันนี้ก็โอเคเหมือนผิวเติมน้ำ Ipsa ตัวนี้ก็ใช้ดีค่ะ ตัวนี้คือเขาให้เป็นแบบ barrier serum ตัวสุดท้ายของขั้นตอนสุดท้ายของสกินแคร์ มันจะคล้ายๆกับ Real Barrier นิดนึง ดู Makeup Artist ญี่ปุ่นแล้วเขาบอกโหตัวนี้คือที่สุดที่สุดก็เลยซื้อมาค่ะ และนี่ก็เป็นสกินแคร์ทั้งหมดที่พี่แนนมีอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็พยายามจะตะลุยใช้ให้หมดภายในปีนี้มากที่สุดไว้จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังว่าเหลือตัวไหนบ้างแล้วตัวไหนหมดแล้ว ตัวไหนหมดแล้วก็จะไปรีวิวใน Empties นะคะ ส่วนสกินแคร์ที่ใช้อยู่ณตอนนี้หลังไปเลเซอร์มาหลักๆ ก็จะมีอยู่ สาม ตัวนี้ของ Rovectin เลเซอร์ที่พี่แนนที่พี่แนนทำอ่ะมันเป็นเลเซอร์ที่เรียกว่า Q Switch ซึ่งณปัจจุบันนะเขามีเทคโนโลยีใหม่แล้วเรียกว่า Pico Laser พี่แนนไม่ได้หาข้อมูลก่อนที่จะไปทำการเลเซอร์เลยค่ะ ก็คิดแค่ว่าเออไปที่เดิมที่เราเคยทำเลเซอร์กระเมื่อ ห้า ปีที่แล้วเพราะรู้สึกว่าเห็นผลดีแล้วก็ชอบ แล้วก็คุณหมอก็ดีบริการก็ดีก็เลยไปที่เดิม ก็ไปเลเซอร์ แล้วก็เอ่อโดยที่ไม่มีความรู้ว่าปัจจุบันเขามีเลเซอร์ใหม่อะไรใด ๆ เลยนะคะ ก็ไปที่เดิมใช้เทคโนโลยีเดิมเก่าก็คือ Q Switch คือสะเก็ดอ่ะมันจะหลุดภายใน เจ็ด วัน แต่ว่าพอสะเก็ดหลุดอ่ะจริง ๆ มันก็ควรจะแบบเฮ้ยโอเค ไม่มีอาการใดๆ แต่พี่แนนกลับมีอาการแบบแดงแสบคันบริเวณแบบตรงที่ตกสะเก็ดเยอะๆอ่ะพี่แนนก็จะเป็นตรงแก้มตรงนี้ค่ะ ที่มีกระเยอะๆณตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันแบบยังมีเพราะว่าพี่แนนยิงไปครั้งเดียว พี่แนนต้องยิงทั้งหมด หก ครั้ง อย่างน้อย ห้า ครั้ง แต่เราซื้อคอร์สไปแล้ว หก ครั้ง ดังนั้นก็คือต้องยิงทั้งหมด หก ครั้งแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ยิงมามันก็มีอาการแบบนั้น แล้วก็คุณหมอก็ใช้สกินแคร์ตัวที่แบบอ่อนโยนอะไรต่างๆได้ปกติแต่คือเน้นกันแดดมากๆ ก็คือตอนเช้าพอล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะคะ ปกติตอนเช้าพี่แนนล้างด้วยน้ำเปล่าอย่างเดียวอยู่แล้ว ก็พอล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าเสร็จก็ลงตัวนี้เลยเป็นตัวแรกนะคะ Rovectin Aqua Concentrate ตัวนี้เป็น Moisturizer ที่หลังทาให้ความรู้สึกเนื้อคือแบบบางเบามากๆ เหมือนเซรั่มเป็น Moisturizer ที่เหมือนแบบเป็นเซรั่มเติมน้ำให้ผิว แล้วก็ล็อกความชุ่มชื้นได้ในตัวเดียวเลย พี่แนนก็เลยลงแค่ตัวนี้ตัวเดียว พอลงทาลงบนผิวปุ๊บอะ เนื้อครีมจะกลายเป็นน้ำฉ่ำๆทำให้รู้สึกแบบสบายผิว ช่วยบรรเทาความแบบแสบตรงที่พี่แนนไปเลเซอร์มาได้ดีมากๆ รู้สึกว่าเออปลอบประโลมมันแบบน้ำฉ่ำๆอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่ชอบมอยเจอไรเซอร์เนื้อเจลบางเบา ฉ่ำน้ำน่าจะชอบตัวนี้มากๆ พอทามอยเจอไรเซอร์นะคะ เสร็จพี่แนนก็ตามด้วยกันแดดเลย ตัว Rovectin Aqua Soothing ยู วี Protector เอส พี เอฟ ห้าสิบ เป็น พี เอ บวกบวกนะคะตัวคือช่วงที่แบบหน้าเรามีปัญหาผิวกำลังฟื้นฟูซ่อมแซมไม่ควรลงสกินแคร์หลาย step นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนผิวแล้วก็มีโอกาสทำให้ผิวเกิดการระคายเคือง แล้วก็มีปัญหาอื่นตามมา ดังนั้นการลงสกินแคร์ให้น้อยตัวที่สุดคือสิ่งที่สำคัญมากๆ เน้นแค่ความชุ่มชื้น แล้วก็ตอนเช้าเน้นแค่กันแดดคือดีที่สุดค่ะ อันนี้คือเป็นกันแดดที่ชอบที่สุดตั้งแต่เคยใช้กันแดดมาเลย พูดได้เลยจริงๆ เนื้อดีมาก ไม่เป็นคราบเลยแม้จะทาหนาๆวันละหลายๆรอบ ก็คือคุณหมอบอกให้ทาทุก สองถึงสาม ชั่วโมง คือช่วงเลเซอร์กระพี่แนนก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไร ดังนั้นก็คือทาไปบนผิวเรา ก็คือมันเกาะผิวดีมาก ไม่วอกแบบไม่ลอยอะค่ะ แล้วก็ไม่เป็นคราบ เป็นคนที่แบบทาเยอะเลยตั้งแต่แรกอะค่ะ คือโบกไปเลยไม่ได้แบบค่อยๆเกลี่ยทีละนิดทีละนิด คือปริมาณเยอะแล้วก็ทาทั่วหน้าไปเลยทีเดียว มันก็เลยต้องใช้เวลาในการเกลี่ยนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันเป็น physical sunscreen เนื้อเขาจะแบบสีขาว แล้วก็เอานิ้วเกลี่ยต้องแบบใช้เวลาในการเกลี่ยนิดนึง แต่ถ้าใครไม่อยากใช้เวลานานเนี่ยก็แนะนำว่าใช้ทีละนิดแล้วก็ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆเกลี่ยละกัน ไม่ต้องแบบโบกทีละเยอะๆแบบพี่แนน เนี่ยค่ะ พอทาไปเรื่อยๆเนื้อมันก็จะเนียนไปกับผิว แล้วก็คือด้วยความที่เนื้อกันแดดเป็นสีขาว มันก็จะช่วยแบบ tone up ผิวให้ดูแบบสว่างขึ้นได้ด้วย คือชอบมากๆ ใครที่แบบแต่งหน้าทาก่อนแต่งหน้านี่คือแบบไม่ต้องใช้ makeup base ที่ทำให้ผิวสว่างเลย ส่วนตอนกลางคืนก็ล้างกันแดดด้วย Micellar Water ตัวนี้ วิธีใช้นะคะ พี่แนนก็คือเอาตัวเนี้ยเหยาะกับสำลีชุ่มๆเลยค่ะ แล้วก็แปะบนหน้า แปะเอาไว้ คือทำตามซอเยจิน นางเอกเรื่อง It's Okay to Not Be Okay ก็คือเขาว่าเอาสำลีชุบ cleansing water แล้วก็โปะทิ้งไว้บนหน้า แล้วก็ค่อยเช็ดออกเบาๆ มันก็จะช่วยลดการเสียดสีผิวเวลาเช็ดนะคะ แล้วก็ลดความถี่ในการจะเกิดการเสียดสีระคายเคืองได้ ผิวก็จะไม่แบบอักเสบหรือว่าระคายเคืองง่าย พอเช็ดเสร็จก็ล้างหน้าด้วย Krave Beauty อันนี้ก็คือเป็น favorite of the year ที่รีวิวไปแล้วก็ไม่ต้องรีวิวอะไรอีกเนอะ ตอนคืนนะคะ พอล้างหน้าอาบน้ำอะไรเสร็จแล้วพี่แนนก็ลงบำรุงเป็น Rovectin Aqua Concentrate เหมือนเดิมตัวเดียว แต่ว่าตอนกลางคืนคือจะทา หนาหน่อยหนาหนาเป็นแบบ sleeping mask ไปเลย มันก็จะเกาะบนผิวหนาหน่อยแบบไม่ได้แบบซึมลงผิวทั้งหมดนะคะ จะยังมีเกาะค้างไว้บนผิวเรา แล้วก็เวลาเรานอนเนี่ย มันก็จะช่วยลดการสูญเสียน้ำระหว่างนอนหลับได้ หมดแล้วสำหรับสกินแคร์ทั้งหมดที่พี่แนนมีรวมทั้งตัวที่ปัจจุบันใช้อยู่นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนที่บ้าสกินแคร์เหมือนกัน ก็เดี๋ยวเอาไว้พี่แนนจะมาอัปเดตมีแบบเปลี่ยนสกินแคร์อะไรใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตทุกคนเหมือนเดิม แล้วก็ตัวไหนใช้หมดก็จะมารีวิวใน เอ็ม ที ใครมีตัวไหนเหมือนกันและชอบมากนะคะ ก็มาแชร์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ทุกๆ subscription ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย